สวัสดีค่ะ กีตาร์ Interhome นะคะ วันนี้กีตาร์ก็ยืนอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะคะตำบลละแหงจังหวัด ปทุมธานีนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดละแหงนะคะ เดี๋ยวต้าพาไป ชม ทาวน์โฮมนะคะ ที่ลูกค้าฝากขายของหมู่บ้าน The Nature Garden นะคะ เป็นทาวน์โฮมสองจอดนะคะ area ตรงจุดนี้นะคะ อยู่ติดกับถนนนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนใหญ่นะคะ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเอง จุดตรงนี้ยังใกล้กับ โรงงานคงศักดิ์นะคะ จุดหลักที่เป็นจุดสังเกตในการเลี้ยวเข้ามาทางหมู่บ้านคือเลี้ยวเข้าทางโรงงานคงศักดิ์และยังอยู่ใกล้กับโรงงาน ซี พี และยังอยู่ใกล้กับโรงงาน Stanley และยังอยู่หลังตลาดละแหงนะคะ เดี๋ยวต้าพาไปชมทาวน์โฮมกันค่ะว่าทาวน์โฮมตรงนี้ว้าวยังไงลูกค้าฝากขายมานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้กีตาร์ก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านทาวน์โฮมนะคะ พื้นที่หน้าบ้านนะคะ ความกว้าง หก เมตร เดี๋ยวกล้องแปลนไปเลยนะคะว่าตัวบ้านหลังนี้หน้ากว้าง หก เมตร จอดรถได้ สองคันนะคะ และที่สำคัญตัว ของการตกแต่งของพื้นของหน้าบ้านเลยมีการปูกระเบื้องมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนของรั้วนะคะ ได้มีการทำระแนงรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเรียกว่ามีการตกแต่งแบบมิดชิดเลยทีเดียวด้านในของตัวบ้านนะคะ โทนสีที่ใช้เป็นโทนสีภายนอกคือขาวเทานะคะ ตัวของบ้านมีการตกแต่งแบบกระจกและเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทางเจ้าของเดิมนะคะ ได้มีการติดตั้งมุ้งลวดและ เหล็กดัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นตัวบ้านของหลังนี้นะคะ พอกีตาร์เข้ามาแล้วนะคะ มีความโปร่งโล่งเลยทีเดียว บ้านหลังนี้เข้ามาถึงแล้วนะคะ จุดแรกเลยก็เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ จุดนั่งเล่นจุดรวมศูนย์กลางของครอบครัวนะคะ ด้านนี้นะคะมีความลึก และมีความยาวของไซส์ของตัวบ้านนะคะ มาด้านขวานะคะ ตรงจุดนี้ก็สามารถตั้งเป็นตัวโต๊ะ ทานอาหารนะคะ การตกแต่งของบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมเข้าอยู่เลยทีเดียว บ้านนะคะได้มีการต่อเติมห้องครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูกระเบื้องและมีการลงเสาเข็มเพื่อความแข็งแรงกับบ้านหลังนี้ รับรองว่าบ้านพื้นบ้านของข้างหลังนะคะ ลูกค้าแจ้งมาว่าไม่ทรุดค่ะพี่กีตาร์เพราะว่ามีการตกแต่งและมีการรองรับ ในเรื่องของเสาเข็ม และยังมีเคาน์เตอร์นะคะ ที่พร้อมทำอาหารกับครอบครัว และห้องครัวห้องนี้นะคะ ยังมีการระบาย ทั้งพัดลมระบายอากาศ และช่องลมระบายอากาศอีกเช่นเดียวกัน ด้านล่างยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องน้ำล่าง บ้านหลังนี้มีความพิเศษตรงที่เพดานของห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างสูงเพื่อระบายอากาศทำให้การเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าไม่อบนะคะ จุดต่อไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้บันไดนะคะ เป็นโครงเหล็กและวางด้วยไม้นะคะ ด้านบนเดี๋ยวกีตาร์พาไปชมกันนะคะว่า ด้านบนมีกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำและโทนสีของบ้านหลังนี้โซนด้านบนใช้เป็นโทนสีอะไรนะคะ เอาละค่ะกีตาร์ก็ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะของบ้านนะคะ ด้านบนนะคะประกอบไปด้วยห้องนอนสามห้องแล้วก็ห้องน้ำด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำใหญ่อีกหนึ่งห้องเพดานสูงเลยทีเดียว การตกแต่งของห้องน้ำก็ใช้เป็นกระเบื้องนะคะ ฝาผนังแล้วก็กระเบื้องพื้น เคาน์เตอร์นะคะ ยังเป็นเคาน์เตอร์สีขาวครีม และยังมีอ่างล้างหน้ากลมกระจกส่องนะคะ เป็นกระจกกลมเช่นเดียวกัน และเพดานยังสูง ห้องต่อไปนะคะที่กีตาร์จะพาไปชมพาไปชมนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็ก เล็กจริงนะคะ แต่พื้นที่การเข้าอยู่เนี่ยของห้องนี้ใช้โทนสีสีขาวครีมอ๋อขาวเหลืองนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนเล็กแต่ไซส์ขนาดเท่ากับห้องนอนกลางค่ะ เดี๋ยวลองหมุนดูนะคะ ยังมี ช่องระบายอากาศและยังมีเหล็กดัดผ้าม่านให้เรียบร้อยเลย เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนต่อไปเลยค่ะ เป็นห้องนอนกลาง ซึ่งห้องนอนกลางเนี่ยทางผู้ฝากขายนะคะ ยังให้เฟอร์นิเจอร์และยังให้ในส่วนของแอร์นะคะ การเข้าอยู่ของบ้านหลังนี้นะคะ เรียกว่าครบพร้อมเลยทีเดียว เพราะมีทั้ง เหล็กดัดมุงลวด และยังมีผ้าม่านข้างหลังที่ยังให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ เตียงนอนครบพร้อม การปูกระเบื้องของชั้นบนนะคะ ใช้เป็นกระเบื้องไซส์แกรนิโตหกสิบคูณหกสิบนะคะ สีขาวครีมค่ะ ห้องใหญ่ค่ะอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่มีระเบียงข้างนอกนะคะ เดี๋ยวต้าไปดูพาไปดูระเบียงก่อนดีกว่าว่า ห้องนี้มีการระบายอากาศได้ดีเช่นเดียวกัน และยังเป็นห้องที่มีระเบียงนะคะ ซึ่งมุมตรงนี้หลายๆท่านอาจจะมองข้ามไปนิดนึงว่าระเบียงทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ยังสามารถทำเป็นมุมกาแฟน่ารักน่ารักหรือเป็นมุมสวนน่ารักน่ารักของห้องเรา และบ้านหลังนี้ยังอยู่ห่างถนนนะคะ แค่เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันค่ะว่า บ้านหลังนี้ห้องนี้นะคะ ยังมีเฟอร์นิเจอร์มี โต๊ะเครื่องแป้ง มีเตียง และยังมีแอร์ ให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ผ้าม่านครบพร้อมนะคะ ส่วนของราคานะคะ บ้านหลังนี้ราคาน่ารักเลยทีเดียวนะคะ ใครชอบหรือใครต้องการบ้านหลังนี้ กด add เข้ามาที่ Guitar Interhome หรือเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เดี๋ยวราคากีตาร์ลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ราคาที่ลงเป็นราคาที่ลูกค้าฝากขาย ชอบยังไง แล้วกดโทรมาคุยราคากันได้ค่ะ